เฮ้ยทำไรอ่ะทำงานชิวๆก็ได้ไม่เห็นต้องรีบเลยมีเวลาตั้งเยอะแยะ
ก็แก้ไขงานที่บอสสั่งเมื่อเช้าไง
โหเพื่อนไม่เห็นต้องรีบเลยเหลือเวลาอีกตั้งเยอะแยะ
เนี่ยเหรองานที่ผมสั่งให้พวกคุณแก้อะ ฮะ ถ้าผมต้องมาทำงานกับบริษัทแบบเนี้ย ผมขอยกเลิกสัญญา
วันนี้พวกคุณมีต้องแก้งานให้ลูกค้านะครับ นี่ คุณไปแก้สไลด์มาใหม่ทั้งหมดเพื่อนำเสนอลูกค้า ส่วนนี่ คุณต้องไปแก้ตามคอมเมนต์ของลูกค้าแล้วก็ส่งรายงานให้กับผม งานนี้สำคัญกับบริษัทเรามากเข้าใจไหม
ค่ะบอส
เฮ้ยทำไรอ่ะทำงานชิวๆก็ได้ไม่เห็นต้องรีบเลยมีเวลาตั้งเยอะแยะ
ก็แก้ไขงานที่บอสสั่งเมื่อเช้าไง
โหเพื่อนไม่เห็นต้องรีบเลยเหลือเวลาอีกตั้งเยอะแยะ
รายงานที่บอสสั่งเสร็จแล้วค่ะบอส
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจดูก่อนนะ อืม ใช้ได้เลย เออ แล้วงานของคุณแบมล่ะ เดี๋ยวคุณช่วยไปตามคุณแบมมาด่วนเลยนะ บอกว่าผมเรียกพบ แล้วก็เอกสารตัวเนี้ยเดี๋ยวส่งอีเมลให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะบอส
คุณแบมครับ งานที่ผมสั่งไว้ถึงไหนแล้วครับ
เออ ใกล้เสร็จแล้วค่ะบอสเหลือแก้ประมาณอีกสองหัวข้อก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห มิสเตอร์ไอซ์โทรมา สวัสดีครับมิสเตอร์ไอซ์
สวัสดีครับ เดี๋ยวงานที่ผมสั่งแก้ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเข้าไปดูนะครับ
เย็นนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเย็นนี้เลย
งั้นเดี๋ยวผมจะรีบเตรียมไว้ให้ครับ
ครับผม
งั้นผมฝากด้วยนะ คุณทำให้เสร็จก่อน6 โมงเข้าใจไหม
โอเคค่ะบอส เดี๋ยวหนูจะรีบทำให้นะคะ มาเรื่องอะไรตอนนี้เนี่ย จะทำทันไหมเนี่ย
อ้าวไหนว่าชิลไม่ใช่เหรอเพื่อน
หุบปากไปเลยนะ
เนี่ยเหรองานที่ผมสั่งให้พวกคุณแก้อะ ฮะ ถ้าผมต้องมาทำงานกับบริษัทแบบเนี้ย ผมขอยกเลิกสัญญา
นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกคุณสองคนอธิบายมาเดี๋ยวนี้
งานของดิฉันเสร็จครบตามที่บอสสั่งแล้วนะคะ
ขอโทษค่ะบอส ดิฉันทำเสร็จไม่ทันค่ะ
ไหนคุณบอกว่าใกล้เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเหลือแค่สองหัวข้อ
ขอโทษค่ะบอส ดิฉันเพิ่งเริ่มทำตอนบ่ายเองค่ะ
แล้วคุณเอาเวลาทั้งวันไปทำอะไร
ขอโทษค่ะบอส ดิฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
คุณรู้ไหม ว่าผมต้องเสียรายได้ไปเท่าไหร่ บริษัทต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง บริษัทเราไม่ต้องการพนักงานแบบคุณ ผมไล่คุณออก อย่าทำตัวดินพอกหางหมู อย่าเอาเวลางานไปใช้เป็นเวลาส่วนตัว